แต่เก่าขึ้นมาแต่ตัวนี้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ เก่าไซส์ดี
มันน่าจะเป็นปลาหลุด ไม่น่าใช่เก๋าไม่น่าใช่กุเลาน่าจะเป็นปลาหลุด
ปลาหลุดคืออะไรอะ
มันหลุดไปแล้วไง
โอ้ ไหนว่าเหยื่อทำใหม่เออนี่ตัวนี้นี่หว่า กูมันก็หกสิบอีกอะ ตึงไปไม่เอา
ทำอย่างนี้บ่อยๆวิ่งน้อยเชียว
ก็ตอนนี้ก็ถึงหมายแล้วนะครับ กองแรกดูนะครับว่ากองนี้จะมีปลาไหมครับ
รู้มันไปโดน
<laughs>
เออหักเยอะ เจ็บให้หย่อนนะ
ปลานี่หว่า
เฮ้ยโดนโดนเก๋าเก๋าอีกแล้วใหญ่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 ลงใหญ่ลงใหญ่ลง
โอ้ยไม่ขึ้นเลย
ใหญ่ลง ใหญ่ลงลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วโอเคโอเคลอยแล้วลอยแล้ว เออ
เออ
เฮ้ยกูเราแล้วมั้งโขกว่ะ กูเรากูเรา หวานหวานหวานเออ
ใช่เหรอ หยิบ ไม่โดนกันกัดที่พื้นเลย
เรามันโขก เออเชื่อดิ
หลบกันดีกว่าเดี๋ยวไปนี่
โขกแล้วนะ
ใช้เบรกหน่อย
ไปหน่อย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไปทำมันหลุดเดี๋ยวมันว่าเราอีก เนี่ยกูเราวิ่งเนี่ยเยอะๆเนี่ยไอ้
ตามป่ะ
กูเราไอ้
เก๋าตัวเบลอเลย
อ๋อเหรอโอ้ยเหี้ย
เยอะ
แม่งโขก ผมโขกเหมือนกูเราเลย โอ้
โอ้ยแต่ละตัวเว้ย โอ้ย
โอ้ย
จากขาหูดู
เออได้สองตัวเว้ยได้คนละคลองเว้ยตัวใหญ่เนี่ย
แต่มันต้องกั้นใจกดปูนไม่งั้นแม่งไม่เอาไม่ได้หรอก
เออ ต้องเข้าเอาเบรกเข้าไม่งั้นก็
เออ นี่เลย สัตว์
เอ้ยโหนี่ก็หมอโดน
ไม่ถ่ายแล้วเยอะรูปเยอะแล้วมึงอะ
เอาเอาเอาเดี๋ยว
รูปเยอะแล้ว
แต่ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าปลาตัวอื่นนะ
ไม่ถ่ายเดี๋ยวให้พี่หนวดถ่ายด้วย
เฮ้ยอยู่อะโอ้โหจับเต็มที่เลย
ทึกทึกหลายทีแล้วไม่ใช่หรอก
เออ
รู้รู้ว่ากองทึก
ทำไมไม่ฝังว่ากอง
ทั้งทั้งที่รู้ยังรู้อีกเลย
หาคิมเหรอ
ไปใช้ใส่รูปไปวางไว้ไหน
นี่ โหตอนแรกกลัวสายตัวนี้จะไม่ไหวไม่ไหวไหมมวนละร้อยสี่สิบเอง
บอกแล้วว่าคันมันช่วยอยู่เยอะ
แต่มันแต่คงจะรอบแมตช์เดียวแล้วก็เปลี่ยนเลย
เอาข้างล่างขึ้นมาดิ
อุ๊ย
โต
ใช่ใช่ใช่เอาข้างใน
อุ้ยตัวแรกแม่ง drop ไปเลยอ่ะ เหี้ยตัวแรกว่าโตนะ ปลาของมีแต่ปลาอร่อยเลยเว้ย หลังกล้อง
ไม่ได้ไอ้นี่ด้วยนะตอนแรกไม่ได้วัดด้วย ไม่มั่นใจด้วยป๋าบอกว่า
กลัวเป็นกอง
เออแล้วมาเสือกดุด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 เฮ้ยเอ้ย
นี่ไอตัวนี้หลุดเหมือนกันไอตัวที่ว่าหลุดได้แล้วก็กลัวเป็น
อ่า